ให้ทุกการฟังของคุณเป็นเรื่องง่ายกับนี่เลยค่ะ Easy and Perfect Air X Pro Wireless Version 5 ใช้งานง่าย เสียงชัด ลองแล้วจะติดใจ Easy and Perfect หูฟังบลูทูธแบบ True Wireless รุ่น Air X Pro สามารถใส่สนทนาและฟังเพลงได้ยาวๆ เพราะเป็นแบบ Earbuds สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS และคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือ PC ช็อปสินค้าคุณภาพจากแบรนด์ที่คุณไว้วางใจด้วยราคาที่คุณชื่นชอบได้แล้ววันนี้ที่ ShopAt24